สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนรถไฟนะครับ ผมกำลังจะพาเพื่อนๆเดินตามเส้นทางนะครับ ไปยัง สวนผีเสื้อนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นสวนผีเสื้อครับ เดินไปสักประมาณ สัก
จริงจังอะไรขนาดนั้น
สอง สองร้อยเมตรนะครับ ก็เดี๋ยว เรา จะเจอสวนผีเสื้ออยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามทางไปก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันฝนเพิ่งจะตกไปนะครับเมื่อวานนะครับ แล้วก็เพิ่งจะตกไปช่วงช่วงประมาณเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงได้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่เพราะว่าฝนเพิ่งจะลงไปนะครับ ก็เลยทำให้บรรยากาศค่อนข้างที่จะน่าเดินกันหน่อยนะครับ เรา เอ่อจริงๆก็ ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เข้ามาถึงบริเวณสวนผีเสื้อแล้วครับ
กรงจัดแสดงผีเสื้อนะ
ก็ ในบริเวณด้าน ขวามือของเราครับ ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ เอ่อเมื่อกี้ตรงทางเดินของเรานะครับ ที่เราวิ่งเดินมานะครับ ก็จะมีทาง เอ่อ รถจักรยานนะครับ ด้านอยู่ด้านซ้ายเป็นทางช่องสีเขียวๆก็จะขับมาที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวประตูทางเข้าจะอยู่ด้านด้านด้านหน้าของเราเลยนะครับ
แมวสลิดแมวสลิดทางออก เอ็นทานนะฮะ โอ้มีผีเสื้อตรงนี้ด้วยฮะ เราจะดูรอบนอกก่อนแล้วไปดูข้างในเลยครับ นะ ตอนนี้มีห้องน้ำนะ ก็จะไปห้องน้ำนะ น่าจะมีเป็นป้ายนะแต่เราเข้ามาทางด้านนี้มันไม่มีป้ายไปดูป้ายเห็นไหมฮะ ต่อมา ซันโลก เมื่อก่อนมันเป็น
เมื่อเพื่อนๆนะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับ ด้านขวามือของเราตรงนี้นะครับ จะมีสมุดวางไว้สำหรับให้เซ็นชื่อเข้าเยี่ยมชมนะครับ ก็เซ็นให้เขาด้วยกันหน่อยครับ แล้วก็บริเวณข้างในนี้ก็จะเป็นนิทรรศการนะครับ เมื่อก่อนไม่ใช่มีนิทรรศการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนิทรรศการกันนะครับ แล้วก็ไปชมผีเสื้อกันนะครับ
เมื่อก่อนมันเป็น ดู
不是那个，我不知道那个。
แมลงช้าง这个จะเรา
呀，这虫子做的，家会这虫子做的，做的项链儿、耳环，蟑螂做的，拿蟑螂做的，嗯，
ฝั่งนี้เป็นดง แมลง
真的，这是皮儿做的，是，还真的做的。这吃的，今天晚上我们吃这个。
不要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 ！
妈妈在吃过一回炸蝎子，非常好吃，好吃，不好吃，不好吃。人民大会堂我也在那儿呢，你也在？我记得在人民大会堂里还挺高
มันอยู่ในกล่องมันเลย
吃炸蝎子，现在你看这个叫什么虫子？你看在
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขามีพวก แมลงจริงๆด้วยนะ เดี๋ยวนะเราต้องไปตามดูเดี๋ยวรู้สึกจะอยู่โซนด้านนอกนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วเข้าไปด้านโซนเข้าไปด้านด้านนี้ มาดูนี่กันนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะ
咦，好恶心，在变化啊，已经有变成蝴蝶的了。
โอ้เนี่ย สิ่งที่อยากให้ดูคืออันนี้ นี่คือผีเสื้อจริงๆนะไม่ใช่ โอ้สบาย อ๋อเขาจะมีป้ายอยู่บอกว่าแถวนี้มีผีเสื้อประเภทไหนด้วยปะไม่ใช่เป็นต้นไม้ <laughs> มาเล่นกล้องเนี่ย มันนี่เยอะนะแถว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 นี้เยอะมากเลย เนี่ยฮะเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเราเข้ามาตรงนี้นะแล้วเราก็จะเห็น ผีเสื้อเยอะเลยแล้วเนี่ยไอ้ที่ทัศกาลข้างนอกตอนเมื่อก่อนไม่มีนะ เอาวนไปก่อน เรามาผิดทาง <laughs> กล้วยไม่กล้วยใครอยากกินกล้วย
มันเหมือนในร้านจริงๆ
เราน่าจะต้องขึ้นทางนี้นะฮะแล้วก็ไปลง ทางหนึ่งเดี๋ยวเราตามไปก่อน คอเดียฮะคอเดีย ต้นคอเดีย รู้สึกว่าผีเสื้อจะน้อยกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนบินเยอะกว่านี้นะ เขยตายฮะ <laughs> เป็นลาดยาว ผีเสื้อน้อยกว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะเยอะกว่านี้เยอะเลย เอ่อ น่าจะมี โซนด้านโน้น ก็ประมาณปีหกสามที่เรามากันนะ ผมมาไม่ได้เรามา <laughs> ผมมานี่รู้สึกว่าจะเยอะกว่านี้นะ ปีประมาณปีก็ปีหกสาม มันเป็นโซนด้านหลังเป็นโซนออกแนวชื้นๆหน่อยนะ ก็ เฟิร์นเยอะขนาดนี้เฟิร์นเยอะเลย รู้สึกว่าเมื่อก่อนนี่ผีเสื้อจะเยอะกว่านี้เยอะมากๆ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะน้อยไปเยอะเลยนะ ก่อนเราจะเห็นแบบบินว่อนกว่านี้นะ จะบินว่อนกว่านี้เยอะ อันนี้ไม่ค่อยมีให้บินเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้ก็จะบินเดินไปได้ด้วยนะ อ๋อไปขึ้นบันได ไปข้างบนเมื่อกี้นะ ออกบันไดด้านบนเมื่อกี้ที่เราลงมานะ ม่านฤาษีนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เมื่อก่อนมีผีเสื้อกลางคืนด้วยนะ ไม่อยากจะมองหาผีเสื้อกลางคืนอยู่แต่หาไม่เจอ เป็นโดรมนะครับ ไม่มีพอมีอยู่ เวลาตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมง ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ก็น่าจะประมาณนี้ ปลาครับมีปลาด้วยมีปลาคับด้วย มีปลาคับด้วยนะฮะปลาชนิดนี้ ไม่มีเพศเมียนะเพราะว่ามันคับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู โซนด้านนอกกันเมื่อกี้ข้างนอกเราก็พอเห็นมีผีเสื้ออยู่บ้างนะฮะก็น่าจะออกไปพร้อมกับตอนที่ คนเปิดประตูหรือเปล่าหรือข้างนอกก็มองมีนะ ข้างนอกก็มี ข้างนอกดูโซนจะเยอะกว่าข้างในด้วยนะ <laughs> เมื่อก่อนข้างในเนี่ยประมาณนี้นะครับบินปุ๊บปั๊บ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 เนี่ย เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าข้างในจะน้อยกว่าข้างนอกเขาปล่อยจากข้างในออกมาแล้ว เขาปล่อยจากข้างในออกมาเปล่า นะ โอเค ประมาณนี้ นี่เราเข้ามาจากทางด้านนู้นนะ แนวเสด็จ แนวเสด็จ แนวเสด็จแนวเสด็จ ก็ประมาณนี้ฮะ โอเค ถ้าเกิดท่านขี่จักรยานมาให้มาจอดรวมลงไว้ตรงนี้ก็ได้ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราเดินเข้ามาทางด้านเมื่อกี้ที่เป็นถนนที่คนเขาขี่จักรยานกันเราก็จะเห็นอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราย้อนออกไปถนนใหญ่ มันน่าจะต้องออกไปทางด้านนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะไม่ใช่ ธรรมชาติดีมากเลย หลังจากฝนตกไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ
โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนรถไฟมาดูผีเสื้อมาชมธรรมชาติครับโอ้หลังจากฝนตกนะแนะนำเลยครับไม่ร้อนด้วยนะฮะชุ่มชื่นดีมากเลยนะครับบรรยากาศดีดีนะครับบรรยากาศชุ่มชื่นไม่ร้อน เย็นฉ่ำดีครับว่า ไม่สมควรกับเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ตรงแค่นี้ก่อนเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่
นี่ถนนที่เมื่อกี้เราเดินมานะ
คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ